เอามาปะล่ะไม้อะ
วันนี้เรามาที่วัด
เหรอ
หินแท่นลำภาชีนะคะ อยู่จังหวัดกาญ เป็นโบสถ์สีขาว เป็นเรือสำเภาค่ะ สวยงามมาก เนี่ยค่ะ เราช่วงนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในโบสถ์นะคะ วันนี้มาฝนตกเยอะมาก ลื่นนิดนึงนะคะพื้นช่วงนี้ นี่เราก็กำลังเดินขึ้นไป ในโบสถ์เพื่อจะเข้าไปสักการะเนาะ สีขาว สีขาวเป็นสีเดียวกับท้องฟ้าเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ฝน ฝนมาตลอดนะคะ
เห็นไหม
เพิ่งจะหยุดไปแป๊บ
โอ้ยอย่างสวยอะนะ
ๆอ่า อันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไป
อ๋อไม่ใช่
ภายในโบสถ์
อุ้ยเกือบหงายท้องอ่ะ
ก็จะมี องค์นี้ เนี่ยค่ะ ภายในโบสถ์จะมี อันนี้อยู่นอกโบสถ์ละ อันนี้ก็มีไปสะเดาะเคราะห์ ค่ะ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ลอยไป ก็ไปไหว้พระ